ถ้าคุณเอาสินค้าเข้าช่องทาง Modern Trade เป็นทางเลือกหรือทางรอด คุณเลือกที่จะรอดช่องทาง Modern Trade เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่จะสร้างทางรอดให้กับธุรกิจคุณได้ เวลาคุณเอาสินค้าเข้าช่องทาง Modern Trade เข้ายากออกง่าย การจะอยู่ได้ขึ้นอยู่ที่คุณมีความพร้อมมีแผนงานที่ทำให้คุณอยู่รอดได้ ถ้าคุณพร้อมสินค้าคุณอยู่ได้แน่นอนครับผม คุณอยากเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหรือไม่ คุณต้องเปิดใจ เปิดการเรียนรู้ ปรับวิธีการทำงานแบบใหม่ เพื่อก้าวสู่ระบบสากล เรียนรู้ระบบมาตรฐาน เรียนรู้ระบบคุณภาพ เพื่อก้าวสู่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ชอบมีคำพูดที่ว่า เข้าห้าง ขูดเลือด ระบบเยอะ ถ้าคุณศึกษาและเรียนรู้ให้ดีๆ ขูดเลือดขูดเนื้ออาจจะเป็นชิ้นเนื้อที่สร้างโอกาสตลาด สร้างโอกาสชีวิตให้กับคุณก็ได้ เข้าขายของใน Modern Trade ขูดเลือดขูดเนื้อจริงหรือเปล่า ถ้าคุณเรียนรู้เตรียมตัวให้ดีคำว่าขูดเลือดขูดเนื้อจะเปลี่ยนเป็นเหลือส่วนต่างและกำไรให้กับธุรกิจคุณได้อย่างแน่นอน คุณอยากมีสินค้าขายในห้างใช่ไหม วันนี้คุณมีสินค้าอยู่ในมือคุณอยู่เรียบร้อยแล้ว คุณอาจจะเจอโอกาสที่คุณคาดไม่ถึง แค่เปิดใจ เปิดการเรียนรู้ โอกาสมาถึงคุณแน่นอนครับ เวลาจะขายของในห้าง ต้องมีระบบคุณภาพมารองรับ ต้องเตรียมตัวครับ เพราะว่าอะไร การที่คุณจะขายของจากวันละสองร้อยชิ้น เป็นวันละ สองหมื่น ชิ้น มันต้องมีระบบมาช่วยสนับสนุนคุณ มีสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวคือ หนึ่ง ตัวคุณเองพร้อมจะเรียนรู้ไหม โลกสมัยนี้มีผู้ช่วย มีคนที่จะช่วยคุณให้ประสบความสำเร็จได้ครับ หาคนมาช่วยคุณเพื่อสร้างโอกาสและความสำเร็จให้คุณได้ เวลามีใครจะเอาของเข้า Modern Trade มักบอกว่าจัดซื้อโหด ถ้าเขาไม่โหด แล้วเอาเข้าง่ายๆ สุดท้ายไม่ประสบความสำเร็จ มันจะเจ็บยิ่งกว่าคำว่าโหดนะครับ เวลาสินค้าเข้าห้างมักจะโดนก๊อปปี้ ต้องบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ก๊อปปี้คุณนะครับ ถ้าคุณหยุดอยู่กับที่ โลกทุกวันนี้มันง่ายมากที่จะก๊อปปี้กันและกัน แต่สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ก็คือสร้างความแปลกใหม่ สร้างความแตกต่างในตลาดเพื่อให้คุณเป็นผู้นำอยู่เสมอมากกว่า ถามว่าเงินเท่าไหร่ เงินเป็นแค่ส่วนหนึ่ง สิ่งที่จะสร้างธุรกิจมาจากความคิดของคุณที่แตกต่าง ถ้าคุณมีความคิดที่ดี เงินทุนมาแน่นอนครับ วันนี้ถ้าคุณเป็น SME แล้วมองช่องทางการขายแค่ในปัจจุบันนี่คือสิ่งที่พอใจแล้ว อยากให้ทบทวนความคิดนะครับ Modern Trade มีช่องทางการขายกว่า สองหมื่น Outlet ถ้าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะเรียนรู้โอกาสอยู่ในมือคุณแล้วครับ มาลองเรียนรู้และศึกษาอาจจะเพิ่มโอกาสให้ธุรกิจของคุณจาก SME สู่ระดับบริษัทมหาชนก้าวไปด้วยกันครับผม